แต่เราก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าทุกวันนี้มีคนจำนวนมากใช้แอลกอฮอล์เจลอย่างไม่ถูกวิธี หรือบางคนก็คือใช้มากเกินไป ไปเห็นแอลกอฮอล์เจลที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปกดกดกดใช้ไปตลอด ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ควรใช้มากเกินกว่า แปดถึงสิบ ครั้งต่อวันนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เราจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวกันมากนะครับ ในการดูแลสุขภาพของพวกเราเองนะครับ อันนี้หมอว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราจะได้มาหันมาดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็คนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวของเรานะครับ ที่เห็นเห็นกันเนี่ยอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเราเอ่อได้ประกาศออกไปนะครับ เรื่องของการกินร้อนช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็การผูกแมสในที่สาธารณะนะฮะ เรามาดูในแต่ละเรื่องแล้วกันนะครับนะ เอ่อการกินร้อนช้อนกลางเนี่ยความจริงมันเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ แต่วัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทยเราเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเราไปกินกับเพื่อนหรือกินกับญาติเนี่ยเราก็ไม่ใช้นะครับ อาจจะด้วยเกรงใจหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นการเหมือนกับเราไม่สนิทกันนะครับหมอว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยล่ะที่เราควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนกลางเป็นประจำนะครับ อันนี้เนี่ยนอกจากการป้องกันไวรัสตัวโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยยังป้องกันพวกไวรัสตับอักเสบได้ด้วยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเป็นปัญหาที่คนไทยเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเรื่องของการผูกแมสก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าไปไหนเนี่ยตอนนี้ก็คนผูกแมสไปหมดนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกใช้แมสที่เหมาะสมนะครับ อย่างที่ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศไปนะครับ ก็ควรเป็นแมสที่เป็นแมสที่ใช้ทางการแพทย์ อันนั้นก็จะป้องกันเชื้อได้มากที่สุดนะครับ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างคือไม่ใช่ว่าเราผูกแมสแล้วเนี่ยเราก็ยังเอามือเราเนี่ยไปจับกับแมสแล้วก็ไปจับนู่นจับนี่นะครับนะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ กลับกลายเป็นการติดเชื้อมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าแมสเนี่ยมันป้องกันนะครับละอองเชื้อโรคต่างๆ แล้วมันมาเกาะที่ผิวของแมสด้านนอกห้ามจับนะครับ เวลาเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทิ้งเนี่ยเราก็ต้องจับแค่ตรงหูของแมสนะครับ แล้วก็ม้วนเก็บด้านในไว้ คือเอาด้านนอกเนี่ยครับพับเก็บไปเป็นด้านในแล้วก็ทิ้งนะครับนะ นอกจากการผูกแมสแล้วนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการล้างมือนะครับ การล้างมือให้สะอาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ความจริงเนี่ยล้างด้วยน้ำสบู่อ่อนๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการที่จะกำจัดกับฝุ่นละอองเชื้อแบคทีเรียหรือว่าคราบความสกปรกต่างๆ แต่ว่าเวลาเราออกไปนอกบ้านไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องไปใช้รถสาธารณะใช้ บี ที เอส ใช้ เอ็ม อาร์ ที เราก็ไม่สะดวกที่จะหาที่ที่จะมีน้ำล้างมือใช่ไหมครับ การใช้แอลกอฮอล์เจลเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราทำความสะอาดผิวของเราได้ แต่เราก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าทุกวันนี้มีคนจำนวนมากใช้แอลกอฮอล์เจลอย่างไม่ถูกวิธี หรือบางคนก็คือใช้มากเกินไป ไปเห็นแอลกอฮอล์เจลที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปกดกดกดใช้ไปตลอด ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ควรใช้มากเกินกว่า แปดถึงสิบ ครั้งต่อวันนะครับ เพราะเรายิ่งใช้แอลกอฮอล์เจลมากเกินไปนะครับ ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปดูดซับความชุ่มชื้นจากมือเราทำให้มือเราแห้งนะครับ ลอก ยิ่งใช้มากบางครั้งเนี่ยลอกจนเป็นแผลถลอกได้เลยนะครับ กลับกลายเป็นว่าเชื้อโรคอ่ะยิ่งเข้ามาสู่มือเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรใช้บ่อยเกินไป เราใช้เมื่อไปสัมผัสกับสิ่งของที่เป็นสาธารณะ ไปใช้รถสาธารณะ ไปใช้ในลิฟต์นะครับนะฮะ หรือว่าหลังจากที่เราออกไปทำธุระนอกบ้านแล้ว เราจะกลับเข้าบ้านเรานะครับ ก็ควรใช้เท่าที่จำเป็นและใช้อย่างถูกวิธีนะครับ